สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาว Yadawadee Kantawong รหัสนิสิต หกเจ็ดศูนย์เก้าสองแปดแปดศูนย์ ลำดับที่ ยี่สิบเก้า ค่ะ วันนี้จะมาเขียนกราฟ Michaelis-Menten Equation กรณีที่ไม่มีการยับยั้งแล้วก็มีการยับยั้ง Diagnosis of Enzyme Inhibition ค่ะ โดยตอนแรกนะคะเราจะค้นหาอ้างอิงก่อน เอาอ้างอิงตรงนี้นะคะ ไปค้นที่ Google แล้วก็เข้าลิงก์ตรงนี้ค่ะ ทำการเปิด พี ดี เอฟ แล้วก็ดาวน์โหลดไฟล์นี้ออกมาค่ะ จากนั้นนะคะเราจะสร้างตารางที่เป็นโมเดลหนึ่งแล้วก็โมเดลสองค่ะ โมเดลหนึ่งเราจะกำหนดค่า เค เอ็ม และค่า วี แม็กซ์ ไว้แล้ว แล้วก็โมเดลสองเหมือนกันค่ะ แล้วก็จะมี เค ไอ ซี เพิ่มขึ้นมาค่ะ ต่อมานะคะเราจะมาหาค่า วี ศูนย์ ค่ะ โดยใช้สูตรนี้เลยนะคะ จากนั้นเราก็ถ่ายทอดคำสั่งลงมาจนถึง ซี สามสิบแปด แล้วก็มาหาค่าผลต่างกำลังสองต่อเลยค่ะ โดยใช้สูตรนี้ค่ะ จากนั้นก็ถ่ายทอดคำสั่งลงมาเลยค่ะ ส่วนตรงช่อง จี สามสิบเก้า นะคะ เราก็จะใส่ใส่สูตร เอส ยู เอ็ม นะคะ เอส ยู เอ็ม แล้วก็วงเล็บ เราจะลากตั้งแต่ช่อง จี ยี่สิบเอ็ด ลงมา แล้วก็วงเล็บปิดค่ะ พอได้ตรงนี้แล้วนะคะ เราก็จะมาเอาตรงนี้มาสร้างกราฟเลยค่ะ คลุมตรงนี้ทั้งหมดมาสร้างกราฟ คลิกที่แทรก แผนภูมิค่ะ ใช้เป็นแบบแรก เอากราฟมาวางตรงนี้ ขอขยายกราฟนะคะ จากนั้นก็เปลี่ยนเอ่อเพิ่มชื่อแกนก่อนเลยนะคะ แล้วก็เปลี่ยนชื่อแผนภูมิเป็นตรงนี้นะคะ โมเดลหนึ่งตรงนี้ แล้วก็ชื่อแกนนะคะ เราก็จะให้แกน x เป็นตรงนี้ แล้วก็แกน y ก็จะเป็นตรงนี้นะคะค่ะ จากนั้นเราก็จะมาเปลี่ยนชุดข้อมูลตรงนี้นะคะ โดยคลิกขวา ขอคัดลอกตรงนี้ก่อนค่ะ คลิกขวาเลือกข้อมูลนะคะ แล้วก็ชุดข้อมูลที่หนึ่งแก้ไขเป็นที่เรา copy มาเมื่อกี้เราก็วาง ส่วนชุดที่สองก็เหมือนกันนะคะ ใช้ชื่อตรงนี้ คลิกขวาเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็เลือกข้อมูล แก้ไขชุดที่สองต่อเลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะมาเปลี่ยนวงกลมตรงนี้นะคะ ให้เป็น วงกลมสีแดงนะคะ ตัวทำเครื่องหมายแล้วก็ เราก็จะมาเลือกขนาดใส่เป็นสีแดงนะคะ ส่วนตรงเส้นนี้เราจะให้เป็นเส้นปะสีชมพูนะคะ เราจะเลือกเป็นสีชมพู เส้นปะ แล้วก็เอาเครื่องหมายออกด้วยนะคะ ไม่ค่ะ เสร็จแล้วก็จะได้แบบนี้ออกมาแล้วเราก็เพิ่มข้อมูลชุดต่อไป เราจะใช้ชื่อนี้ ข้อมูลชุดต่อไปนะคะ คลิกขวา แล้วก็เลือกข้อมูลเราจะแอดเพิ่มนะคะ โดยใช้ชื่อที่เราคัดลอกเมื่อกี้แล้วก็ให้แกน x คือตั้งแต่ช่อง เอ สามสิบเอ็ด ลงมาค่ะ ส่วนแกน y ก็คือตรงนี้ค่ะ เสร็จแล้วก็จะมาเพิ่มอีกหนึ่งข้อมูล คลิกขวาเหมือนเดิม เพิ่มนะคะ แล้วก็ชื่อแกน x เหมือนเดิมค่ะ ส่วนแกน y ก็จะเป็นตรงนี้เลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมาเปลี่ยนตรงนี้เป็นสี่เหลี่ยมสีน้ำเงินนะคะแล้วก็เส้นตรงนี้จะให้เป็นเส้นสีเขียวค่ะ สักครู่นะคะ ตรงนี้ เส้นทึบสีเขียว แล้วก็เอาเครื่องหมายออกเหมือนเดิมค่ะ เสร็จแล้วก็มากดตรง Solvent เราจะคลิกตรงช่อง จี สามสิบเก้า นะคะ ข้อมูลแล้วก็ Solvent ตรงนี้เราจะเปลี่ยนเป็น G นะคะ string G นะคะ แล้วก็ตรงนี้จะเปลี่ยนเป็น string B string สิบหก ถึง string B string สิบเจ็ด นะคะ string B string สิบหก ถึง เอ้า string B string สิบหก ถึง string B string สิบเจ็ด ค่ะ B string หก จากนั้นก็กดได้เลย อ๋อ ตรงนี้นะคะ เมื่อกี้ลืมเปลี่ยนภาษา อ่า เป็น string B เออ string G ค่ะ string G string สามสิบเก้า นะคะ แล้วก็กดโอเค มันก็จะได้กราฟนี้ออกมาค่ะ ต่อมาตรงชุดข้อมูลที่สอง โมเดลที่สองนะคะ เราก็จะหา วี ศูนย์ เหมือนเดิมเลยค่ะ โดยจะใช้สูตรนี้แล้วก็ทำการคัดลอกลงมาเลยค่ะ คัดลอกคำสั่ง ค่ะ ต่อมาก็จะเป็นค่าผลต่างกำลังสอง แล้วก็ใช้สูตรตามนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ สูตรตามนี้เลย เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาหาค่าตรงนี้ใช้สูตรซัมเหมือนเดิมค่ะ S U M วงเล็บนะคะ ลากตั้งแต่ช่องนี้ลงมาเลย วงเล็บปิด เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาเพิ่มกราฟเหมือนเดิมเลยค่ะ แทรก ข้างๆนี้ก็ได้นะคะ อ่า สักครู่ค่ะ แล้วก็ชื่อแผนภูมิตรงนี้เลยนะคะ แล้วก็ชื่อแกนค่ะ เพิ่มชื่อแกน โดยแกน x เราจะให้เป็นตรงนี้ค่ะ แล้วก็แกน y ก็คือตรงนี้ เสร็จแล้วก็จะมาเปลี่ยนตรงนี้นะคะอ๋อเราจะเปลี่ยนชุดข้อมูลก่อน โดยจะใช้ชื่อนี้ข้อมูลแรก เลือกชุดข้อมูลค่ะ แก้ไขชุดข้อมูลแรกนะคะ แล้วก็ชุดข้อมูลที่สองก็ตรงนี้ค่ะ เสร็จแล้วก็มาเปลี่ยนตรงนี้เป็นวงกลมสีแดงเหมือนเดิมค่ะ กลมสีแดง แล้วก็เส้นตรงนี้เราก็จะให้เป็นเส้นปะสีชมพู ก็เอาเครื่องหมายออกด้วยนะคะ ไม่เติม ค่ะ เสร็จแล้วก็จะมาเพิ่มข้อมูลต่อเลยนะคะ โดยนี่เราจะเพิ่มข้อมูลเปลี่ยนชื่อข้อมูลตรงนี้ เลือกข้อมูลนะคะ เพิ่ม ใส่วางชื่อเมื่อกี้ค่ะ ส่วนแกน x นะคะ เราจะให้เป็นตรง สักครู่นะคะ ตรงนี้ค่ะ แล้วก็แกน y ก็ตรงนี้เลย แล้วก็อีกข้อมูลหนึ่งนะคะ แอดเพิ่ม แกน x เหมือนเดิมเลยนะคะ แล้วก็แกน y คือตรงนี้ เสร็จแล้วก็ทำการเปลี่ยนจุดสีเทาตรงนี้ให้เป็นสี่เหลี่ยมสีน้ำเงินนะคะ เครื่องหมายไม่เติม ก็เลือกเป็นสี่เหลี่ยมสีน้ำเงินนะคะ เสร็จแล้วก็เส้นนี้เราก็จะให้เป็นสีเขียวนะคะ เส้นสีเขียว เอาเครื่องหมายออกด้วยนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมาคลิกตรงช่อง O สามสิบเก้า นะคะ แล้วก็ชุดข้อมูล Solvent ค่ะ เสร็จแล้วก็มาเปลี่ยนตรงนี้ให้เป็น string O นะคะ string O string สามสิบเก้า แล้วก็เปลี่ยนตรงนี้ให้เป็น string J นะคะ string J สิบหก จนถึง string J สิบแปด เลยนะคะ string J string สิบแปด ค่ะ ก็จะได้กราฟประมาณนี้ออกมาค่ะ ขอบคุณค่ะ